พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ 10 เครื่องรางมหาเสน่ห์ พระพุทธกวักหลวงพ่อทาบ ปี 2500 พุทธกวักหลวงพ่อทาบปี 2500 ผสมสีผึ้งเขียวหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ปลุกเสกสร้างพร้อมกับพระสมเด็จสีผึ้งเขียวหลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นพึ่ง พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม คงกระพันแคล้วคลาดและโชคลาภค้าขาย ลักษณะนั้นเป็นพระเนื้อผงผสมสีผึ้งเขียวสีดำเข้ม ส่วนมวลสารส่วนผสมนั้นจะมีผงวิเศษเก่าของหลวงพ่อทาบ สีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบ ผงปัทมังและผงอิทิเจ ผงถ่านคัมภีร์ใบลานโบราณเก่าของหลวงพ่อทาบ ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ผงดินมงคลของหลวงพ่อทาบ ผงโยคีฮาเล็บ หลวงพ่อทาบปลุกเสกเดี่ยว1 พรรษาเต็ม เมื่อใกล้งานผูกพัทธสีมา วัดกระบกขึ้นพึ่ง ปลุกเสกครั้งที่1 รายนามพระเกจิที่นั่งปลุกเสก ณ วัดกระบกขึ้นพึ่ง จะมีหลวงปู่ทิม อิสาริโกวัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี หลวงพ่อหอมวัดซากหมาก หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแรง หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปลุกเสก ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงประมาณตี 2ของวันใหม่ โดยเฉพาะครั้งแรกที่หลวงปู่ทิม อิสาริโกรับนิมนต์มาปลุกเสก นอกวัดละหารไร่ และท่านได้นั่งปกปลุกเสกรวดเดียวถึง 8 ชั่วโมง โดยไม่หยุดพักฉันน้ำชา ปกตินั้นจะลั่นฆ้องทุก 2 ชั่วโมงเพื่อให้พระคุณเจ้าได้ถอนสมาธิพักผ่อนอิริยาบถ และฉันน้ำชาประมาณ 30 นาที ปลุกเสกครั้งที่ 2 หลวงพ่อทาปลุกเสก1 พรรษา ก่อนจะแจกให้ผู้ร่วมทำบุญงานผูกพัทธสีมา อุโบสถวัดกระบกขึ้นพึ่ง พระขุนแผนผงพายกุมาร ปี 2546 หลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับ จังหวัดระยอง พิมพ์ใหญ่เนื้อชมพู ตะกรุดเงินคู่สุดยอดวัตถุมงคล เป็นที่ประจักษ์ทั้งคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เสริมเพิ่มบารมีทั้งชายและหญิง ด้วยพลังมหัศจรรย์แห่งพระขุนแผนผงพายกุมาร หลวงพ่อสาคร มนุษย์โย ศิษย์เอกสืบทอดพุทธาคม หลวงปู่ทิมอิสาริโก วัดละหารไร่ เจ้าตำรับพระขุนแผนผงพายกุมาร อันเลื่องลือและยังได้ศึกษาพุทธาคมกับหลวงปู่เพ่ง ปืนยิงไม่ออก เป็นที่รู้จักกันทั่วเมืองระยอง พระขุนแผนผงพายกุมาร พร้อมทั้งได้รวบรวมสุดยอดมวลสารมี ผงพายกุมารหลวงปู่ทิม ว่านดอกไม้ทอง ว่านสบู่เลือด เกลือเถาหลง ผงเกสรดอกไม้ ผงมหาเสน่ห์108ว่านกาหลงรัก ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่าช้า มาจัดสร้าง หลวงพ่อสาคร ท่านจะอธิษฐานปลุกเสก เดี่ยวพระขุนแผนผงพายกุมาร ตลอดไตรมาส พร้อมกับอธิษฐานจิตครั้งใหญ่ ก่อนที่จะมอบให้กับญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง และที่พิเศษสุดเลยก็คือ หลวงพ่อตั้งใจจัดสร้างและเสกกำกับคาถาเรียกทรัพย์ เสริมทรัพย์ เสริมบารมี ในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดี ค้าขายไม่คล่อง หลวงพ่อสาครได้ประจุคาถาพุทธาคา สูตรลับตำรับที่หลวงปู่ทิมหลวงปู่เพ่งได้กล่าวว่า ถ้าไม่ถึงยุคยากเข็ญใจจริง อย่านำพระคาถามหามนต์มาเสก ดังนั้น หลวงพ่อสาครได้เล็งเห็นว่า ถึงยุคข้าวยากหมากแพง และท่านก็ตั้งใจจัดสร้าง จึงได้นำตำรับตำรามหามนต์เรียกทรัพย์บันดาลสุข อัดพลังพุทธาคม พลังมหาเวท พลังคาถาที่ได้ร่ำเรียนมาทั้งหมด เสกพระขุนแผนผงพายกุมาร ให้โดดเด่นเรื่องคงกระพันเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ บันดาลโชค ใช้แล้วร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ใช้ปรารถนา พอสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ เมตตาสูงสุดของหลวงพ่อสาครสภาพสวยสมบูรณ์เดิม ส่วนเรื่องประสบการณ์ โชคลาภไม่เคยเป็นรองใคร พุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาด ปลอดภัยพุทธคุณจึงแรงมากๆ และมีประสบการณ์สูงมาก จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่อยากให้ตำแหน่งตัวเองนั้น ในหน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือผู้ที่มีใจใฝ่ทางด้านการเสี่ยงโชคลาภทุกชนิด ควรมีไว้เคารพบูชา ทั้งผู้ที่นิยมและศรัทธารวมไปถึงผู้นำ นักการปกครอง ผู้บังคับบัญชา หรือนักบริหารทุกระดับชั้น ข้าราชการทุกตำแหน่ง ทุกประเภทไม่ว่าชั้นผู้ใหญ่ ชั้นผู้น้อย นายทหารทุกเหล่าทัพ พระผงกีบบัว พระครูใบกีกาเกียง พระครูใบกีกาเกียงเป็นฐานานุกรม ของสมเด็จพระวันรัต แห่งวัดสุทัศน์ เป็นศิษย์ร่วมสำนักกับสมเด็จพระสังฆราช วัดสุทัศน์ และท่านพระครูใบตีกาเกียง ท่านนั้นเก่งทางด้านทำผงและการลงยันต์พุทธซ้อน ท่านเจ้าคุณศรี ก็ยังเรียนกับพระครูใบตีกาเกียง และหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ก็ได้เรียนกับพระครูใบกีกาเกียงเช่นกัน ในด้านการทำผงวิเศษประกอบด้วยผงปัทมังอิทิเจ มหาราชเตนิสิงเห ผงของพระครูใบตีกาเกียงแห่งวัดสุทัศน์ ได้รับคำยกย่องมาก เล่าขานกันว่า ผงที่ท่านลบอยู่ในกระดานนั้น ขณะที่ท่านปริกรรม ปลูกเสกจะเดินได้ ประหนึ่งมดปลวกที่มีชีวิต และผงวิเศษต่างๆที่ท่านสำเร็จดังกล่าวนี้แหละ ท่านได้รวบรวมแล้วนำมาสร้างเป็นพระพุทธรูปกีบบัว ท่านอาจารย์หนูนิรัตน์แดงวิจิตร ได้เล่าให้ฟังว่าพระครูใบตีกาเกียงขณะที่อยู่ที่วัดสุทัศน์นั้น ท่านได้สร้างพระผงกีบบัว ประมาณปีพ.ศ. 2470 เมื่อปีพ.ศ. 2480 กว่าเป็นระยะเวลานานมาก การสร้างพระพิมพ์นี้ไม่ได้สร้างครั้งเดียวเสร็จ ท่านค่อยๆทำ มีพระเณรในวัดสุทัศน์ช่วยท่านทำ แม้แต่ท่านอาจารย์หนูก็ยังไปช่วยท่านทำ ท่านอาจารย์หนูเล่าต่อว่า เนื้อของพระกีบบัวพิมพ์นี้เป็นเนื้อผงขาวปูนเปลือกหอย และน้ำมันตังอิวมีสีต่างๆเช่น เหลืองเทาเขียวและดำนั้นได้ ตกแต่งด้วยสีฝุ่น จำนวนที่สร้างน่าจะประมาณ 84,000 องค์ เนื่องจากใส่โอ่งมังกรขนาดใหญ่ถึง2 โอ่ง ต่อมาเมื่อมีวัดใดจะสร้างโบสถ์หรือบูรณปฏิสังขรณ์หรือมีการบรรจุพระลงพระเจดีย์ ท่านก็จะมอบให้แห่งละจำนวนมากๆและอาจจะด้วยเหตุนี้กระมังพระผงกีบบัวพิมพ์นี้จึงมีแจกอยู่แพร่หลายและหลายสำนักด้วยกัน เช่นหลวงพ่อท้วมวัดชัยนาวาส หลวงพ่อคลื้น วัดสังโฆ วัดบางหัวเสือ วัดยอด และอีกหลายวัดในอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อย่างไรก็ตามกีบบัวพิมพ์นี้สร้างที่วัดสุทัศน์และเป็นพระที่พระครูใบตีกาเกี้ยงท่านสร้างไว้ครับ และเป็นพระที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกด้วยกันหลายครั้งในพระอุโบสถวัดสุทัศน์ พระผงกีบบัวของพระครูใบตีกาเกี้ยงเด่นทางด้านเมตตามหานิยม หลวงพ่อสงวนธรรมานันโท ท่านสำเร็จวิชาการเขียนและลบผงวิเศษนานาชนิด ผงตีนิสิงเห อิทิเจ มหาราช ท่านทำได้หมด และทำได้เข้มขลังมาก โดยเฉพาะผงทางเมตตามหาเสน่ห์ขั้นสูง ลูกอมผงของท่าน ดีทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม รวมไปถึงค้าขายโชคลาภเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยก่อนว่ากันว่า ลูกอมของท่านไปแกว่งน้ำให้ผู้หญิงกิน จนได้อยู่กินกันมาดีก็มีมาก ท่านทำผงลบผงอิทิเจ ได้ขลังไม่เป็นสองรองผู้ใด หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ยังเคยได้กล่าวไว้ว่า เรื่องเมตตาต้องยกให้อาจารย์สงวน ปู่เสือมเหสวน จอมโจรคนจริงในยุคเก่าก่อนยังยอมลงให้ท่านเลยครับ หลวงพ่อสงวนนี้ทำผงเก่ง คราวใดที่หลวงพ่อแพรท่านจะสร้างพระ ท่านจะขอให้หลวงพ่อสงวนลบผงอิทิเจ เพื่อมาผสมเป็นมวลสารสร้างพระของท่านแทบทุกครั้งไป หลวงพ่อสงวนธรรมานันโท ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคลืนวัดสังโฆ จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสำเร็จวิชาการทำผงต่างๆนานา โดยเฉพาะผงทางเมตตามหาเสน่ห์ขั้นสูงนั้นก็ถือว่าท่านทำได้ขึ้นเลยทีเดียว มีผงอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งแปลกทั้งชื่อ ผงนี้ไม่ปรากฏว่ามีเกจิอาจารย์ท่านใดทำได้หรือไม่ และอิทธิคุณ ก็พิสดารพันลึกยิ่งนัก ผงนี้มีชื่อว่า ลูกแบกแม่ แม่ลูกยังจดจำกันไม่ได้ ถ้าโดนผงนี้เข้าไป ปิดตาวัดเครือวันปี 2506 พุทธคุณของพระปิดตาผงหลวงพ่อแก้ว จึงมีความโดดเด่นในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภ อุดมด้วยโภคทรัพย์ สมบัติ ธนสารสมบัติ โดยเฉพาะมหาเสน่ห์ ใครเห็นใครรัก ยิ่งกับเพศตรงข้าม ชะงักนัก ผู้นำไปใช้ มักไปใช้ในด้านเจ้าชู้ วิธีการใช้ขอเป็นความลับนะครับ จนหลวงพ่อแก้ว ปรามโดยสาปแช่งไว้ว่า ถ้าได้มาเป็นเมียแล้วไม่เลี้ยงดู ทิ้งขว้างให้ตายแบบหมาข้างถนน องค์นี้หลวงปู่เฮียงและเจ้าคุณวิเชียร เสก ใช้ผงของหลวงพ่อแก้วเป็นจำนวนมาก เป็นมวลสารหลักคุกผงวิเศษลงรัก และยังมีริ้วรอยปิดทองเดิมๆ พระปิดตา ประภามณฑลซุ้มเรือนแก้วหลังยันใบพัด เจ้าคุณวิเชียร วัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี ปี 2506 ลงรักทองผสมผงเก่าของหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน เมตตาสุดๆ มนต์เสน่ห์แห่งพระเครื่องเมืองชลที่ไม่มีเสื่อมคลายไม่ว่ายุคไหนๆ พระเครื่องเจ้าคุณวิเชียร เด่นด้านเมตตาแคล้วคลาด เหมือนหลวงพ่อแก้ว บอกตามตรงเลยว่าพิมพ์นี้น่าใช้มากครับ ถือว่าเป็นที่นิยมมากๆ ขุนแผนโหงพลายกุมาร อาบน้ำมันพลายข้างโขลงปู่ครูหนูกราบระสิน ร่ายมนเนื้อผงเสน่ห์ยาแฝด ลงมนขุนแผนสะกดใจ นางน่ะหลงไหลขุนแผนสะกดใจนาง มวลสารการจัดสร้างเนื้อเสน่ห์ยาแฝด แช่น้ำมันกัวเผาะ ผงพลายกุมาร ผงน้ำมหาเสน่ห์ ผงประคำน่ะหลงไหล ขุนแผนสะกดใจนานะหลงไหลมหาเสน่ห์ น้ำมันงาเจ็ดสาวบริสุทธิ์ ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะ ลูกหลอกแมวสาวหลง เรือสาวหลง ดอกทอง12จำพวง ยอดกาหลง ยอดลักซ้อน ยอดลักยอดสวาท เถาวันหลงใครเจดีย์สร้าง สายมหาเสน่ห์ใครมีไว้บูชา หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายรัก มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นเกิดเมตตาครักใคร่ จะโดดเด่นในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์สมหวังในเรื่องความรักชีวิตครอบครัวมีความสุขความเจริญ เดินทางไปไหนหนใด ก็มีแต่คนรัก ไม่อดไม่อยากไร้ มีคนอยากพูดอยากรู้จักด้วย มีเสน่ห์เมตตาสาวหลง มีมหาเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม บูชาขึ้นคอหรือแขวนเอวไว้ มีแต่เสน่ห์เมตตามหานิยมและโชคลาภทีเดียว สำหรับองค์นี้บูชาได้ทุกเพศทุกวัย ไม่มีพิษไม่มีคำว่าของเข้าตัว มีแต่เสน่ห์เข้าตัว พระผงกระดูกผี หรือพระผงพลายสมุทรพิมพ์ปกโพ พ่อท่านเจิมวัดหอยลาก จังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงพ่อเจิมหรือว่าท่านเจิมแห่งวัดหอยลากเมืองนครศรีธรรมราช เป็นพระสงฆ์ผู้คงแก่เรียนด้านวิทยาคมมากท่านหนึ่ง ชำนาญด้านไสยศาสตร์มากมายหลายแขนง บุคลิกของท่าน ท่าทางของท่าน ดูเป็นที่เคารพน่าเกรงขามแบบคนโบราณ พระผงกระดูกผีหรือพระผงพายสมุทรซึ่งหลายคนเรียกแตกต่างกันออกไป หลวงพ่อเจิมท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2496 โดยท่านได้เขียนผงวิเศษเก็บรวบรวมไว้จำนวนหนึ่ง จากนั้นนำผงวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ ผสมรวมลงไป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเถ้ากระดูกผีเจ็ดป่าช้าผสมรวมลงไปด้วย เถ้ากระดูกผีที่ทางไสยศาสตร์นิยมนำมาใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างวัตถุมงคล นิยมนำเถ้าผงกระดูกของผู้ที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร หากตายโหงว่ากันว่าขลังดีนัก แต่สำหรับเถ้าผงกระดูกที่พ่อท่านเจิมนำมาเป็นส่วนผสม องค์พระนั้นท่านไม่ได้กำหนดตายตัวแต่ประการใด แต่ว่าต้องเป็นของผู้ที่เสียชีวิต อย่างไรวันไหนหรือเผาวันอะไร เพียงแต่เก็บเถ้าผงกระดูกจากเชิงตะกอนเผาศพจากเจ็ดป่าช้า ก่อนนำเถ้าผงกระดูกดังกล่าวมาท่านก็ได้ทำพิธี พลีกรรมและสะกดอาคมไว้เสียก่อนด้วย พอท่านเจิมได้ปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านเป็นระยะเวลานาน จึงจะนำมาออกแจกจ่าย แต่ด้วยพระของท่านประกอบด้วยเถ้าผงกระดูกผีชาวบ้าน จึงพากันกลัวไม่ขอหรือนำเข้าบ้านสักเท่าไหร่ แต่เมื่อมีประสบการณ์ที่เกิดกับผู้ได้บูชามากขึ้น พระสมเด็จรุ่นแรกครูบาวัง พรหมเสโน วัดบ้านเด่น อำเภอเมืองจังหวัดตาก ปี 2516 สุดยอดมหาเสน่ห์ ครูบาวัง ใช้เวลาเดินธุดงค์ 12 ปี และมีอยู่ 2 ปี ที่ท่านนั้นได้ธุดงค์ไปเมืองย่างกุ้งเพื่อเรียนภาษาพม่า และได้เรียนเวทมนต์คาถาที่เป็นภาษาพม่า จนมีความชำนาญอย่างดี จึงเดินทางกลับเมืองไทย ในระหว่างทางท่านได้พบป่าแห่งหนึ่งชื่อว่าป่าเด่นกระต่าย ซึ่งมีความร่มเย็นน่าอยู่อาศัย และมีหมู่บ้านที่ห่างไกลและยากจน จึงคิดสร้างวัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลชาวบ้าน ในการประกอบพิธีกรรมแห่งทางศาสนา เริ่มแรกท่านได้สร้างกุฏิมุงหลังคาด้วยไม้แฝดก่อน3หลัง ซึ่งนับเป็นสำนักสงฆ์ที่แห้งแล้งยังไม่มีอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ต่อมาประชาชนในตำบลหนองบัวเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตาก ซึ่งอยู่ในบริเวณที่สร้างวัดบ้านเด่นนั้น ได้มองเห็นความจำเป็นของพระสงฆ์ที่ทนทุกข์ยากลำบากในเรื่องความเป็นอยู่ และอาหารการกิน จึงสละแรงกายแรงใจ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ รวมกับพระสงฆ์สามเณรจนได้ศาลาไม้เก่าขึ้นมาหนึ่งหลัง และให้ชื่อว่า วัดบ้านเด่น ตามสถานที่ตั้งวัดซึ่งเป็นป่าเด่นกระต่าย เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ป่าแห่งนี้ เครื่องรางของที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในภาคเหนือ และมีประสบการณ์ความศักดิ์ความเข้มขลังก็คือ ตะกรุดซึ่งมีหลายชนิด เช่นตะกรุด5ดอก 9ดอก 108ดอก ตะกรุดจำปาสีต้น ตะกรุดคลอดลูกง่าย ตะกรุดแหมใบพลู และสีผึ้งน้ำมนต์ ชานหมากและเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก พระสมเด็จ ผ้ายัน และนอกจากนี้นะครับ ท่านยังมีความเชี่ยวชาญในเรื่องรักษา และโหราศาสตร์ รวมทั้งมีพรวิเศษอีกประการหนึ่งก็คือ ท่านสามารถนั่งเทียน สะเดาะเคราะห์ เทียนให้โชคลาภ หรือนั่งเทียนเพื่อให้ชนะคดีความ ยาวขึ้นลงขึ้นศาลในเรื่องอื่นๆ พระพิมพ์ขุนช้าง หลวงพ่อธีระ วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี สร้างจากเนื้อพระกู่เก่าของสุพรรณบุรีที่แตกหักแล้ว ได้เอาผงดินกับผงอีทิเจมาผสมกับน้ำอ้อย ได้เอาน้ำมันตังอิวและตำผสมในครกจนเหนียวหนึบ แล้วแบ่งเป็นก้อนๆ นำไปกดพิมพ์ พระมีประสบการณ์มากมาย ด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพัน และในการปลุกเสกพระชุดนี้ ได้รวมเกจิชื่อดังในยุคนั้น หลายรูปด้วยกันเช่น หลวงปู่โต วัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เรียกได้ว่าพุทธคุณไม่แพ้พระกุเลยทีเดียว สำหรับพระรุ่นแรก เมื่อปลุกเสกแล้ว ได้นำออกให้ประชาชนได้ทำบุญพระป่าวันนั้น ตรงกับงานวันลอยกระทงของปี 2495 พอดี ขุนแผนพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่สมุทรสงคราม ขุนแผนอติสักโข พระขุนแผนรุ่นนี้ นับเป็นพระขุนแผนรุ่นแรกของท่าน มีอยู่หลายเนื้อด้วยกัน ดังนั้น เนื้อนำเลิก เนื้อผงกะลาตาเดียว ฝังตะกรุดทองคำ เนื้อผงยา เนื้อผงโรยพลอย เนื้อผงฝังตะกรุดเงิน เนื้อผงธรรมดา ทำพิธีอธิษฐานจิตเดี่ยว ภายในพระอุโบสถวัดประดู่ พระอารามหลวง เมื่อวันอังคาร 11 สิงหาคม 2552 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ